คืนนี้ได้กลิ่นอย่างหอมๆครับ นี่ครับ ต้นวาสนาอยู่บ้านออกดอกนะครับ กำลังบานนะครับ บ่ทันได้บานเบิดดอก เพิ่ง เพิ่งสังเกตว่าเห็นบานมื้อนี้ล่ะ หอมดีครับ หอมเย็นๆยามคืนนี่หอม ต้องใช้คำว่าหอมอบอวลเลยนะครับ ปีกายว่าเป็นดอกนะครับ แต่ว่าปีนี้ ปีนี้เห็น เห็นเป็นดอกแล้ว หอม หอมเย็นๆครับ มัน มันบานยามคืนแล้วก็หอม หอมอบอวล ตลบอบอวลแบบที่ผมว่านะครับ บานปีละ ปีละเทื่อครับ ช่วงนี้แหละ ช่วงหน้าหนาวนี่แหละครับ เพราะว่าดอกวาสนาผู้ใดบาน เจ้าของบ้านคนปลูกสิมีวาสนาว่าซั่นเนาะครับเนาะ <laughs> สาธุครับ หวังว่าสิมีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะครับเนาะ งามครับ งาม ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อยู่ประตูบ้านสองฝั่งเลย แต่ว่าตัวนี้ยัง ยังต้นน้อยอยู่นะครับ มันมีแต่ฝุ่นจับนะครับ มันบ่ทันได้เป็นดอกครับตัวนี้ คือ คือตัดมันลงรอบหนึ่งนะครับ แล้วมันก็โป่งใหม่นะครับ อันนี้ก็กวนคัก นี่ครับ อยู่ข้างๆก็ตัดลงรอบหนึ่งแล้วครับ มันก็โป่งใหม่ เพราะว่ามัน มันติดหลังคาครับ มันอยู่ใต้หลังคา ต้นมันสูงก็เลยต้องตัดลงนำ ลักษณะมันคือไข่แมงดาครับผมว่า <laughs> คันคนเคยเห็นไข่แมงดาสิว่ามันคือไข่แมงดานะครับ อีกมื้อสองมื้อคงสิบานเบิดเด้อครับ อันนี้เพิ่งเริ่มบานครับ เริ่มบานส่ำนี้ก็ ก็หอมแล้วครับ หอมแรง